นี่มหัศจรรย์ขนาดไหน
อันนี้ต้นปาล์ม
ต้นปาล์มแต่ว่ามันอยู่ใน
ในไห
ไห
ป๋าแหงมช่วยชาวบ้าน ผมมาสะดุดตาอีกซุ้มนะครับคือซุ้มสิริวัฒนภักดี กับเรียนถามพระอาจารย์ครับ ซุ้มนี้นี่ คุ้นมากนะครับนามสกุลนี้ครับ
อาตมามาอยู่เมื่อปี 2519 ครอบครัวสิริวัฒนภักดีก็จะมาทำบุญที่นี่ประจำ และตอนหลังเนี่ยก็ เอาลูกชาย ทั้งสองคนมาบวชเณร แล้วก็มาบวชพระทั้งสองคน แล้วก็มาเห็นแล้วก็ ตรงกุฏินี่ว่าง เราน่าจะทำอะไรสักอย่าง ให้มันร่มรื่นก็เลยคิดว่าเป็นซุ้ม กระเวกเลยมาเปลี่ยนชื่อว่าเป็นซุ้มสิริวัฒนภักดีก็เลยทำให้มีความคุ้นเคยกับ ครอบครัวสิริวัฒนภักดีมาเป็นเวลาช้านาน
ก็คือบุตรชายของคุณเจริญซึ่งเป็นรองประธานกรรมการผู้การใหญ่นั่นเอง
ใช่คุณถาปนะและคุณปนดอยู่ที่นี่อาตมาก็มีโอกาสได้เป็นพระพี่เลี้ยงกิจกรรมใดก็แล้วแต่ ก็จะให้ความอนุเคราะห์ให้ความสงเคราะห์ให้ความเมตตาต่อคณะสงฆ์วัดพระเชตุพน บริษัทเทเวเลตจำกัดเนี่ยนะ เท่าที่อาตมาทราบ ทุกวัดทุกโรงเรียน มีทุกหน่วยงาน ถ้าจะขอน้ำขอเต็นท์อย่างเงี้ยที่ผ่านอาตมาเนี่ย ท่านเจ้าคุณ ขอน้ำขอ น้ำดื่มตาช้างขอเต็นท์ไปจัดงานที่โน่นที่นี่ ทางบริษัทไทยเอเวอเรสต์จำกัดยินดีให้การสนับสนุนเต็มที่ทุกหน่วยงาน นี่มหัศจรรย์ขนาดไหน
อันนี้ต้นปาล์ม
ต้นปาล์มแต่ว่ามันอยู่ใน
ในไห
ไห
มันก็เลยถูกบอนไซไปในตัว
บอนไซนะ
อยู่อย่างนี้มานานยังครับอาจารย์ครับ
ก็น่าจะ อาตมามาอยู่นี่41 ปี43 ปีก็มีตรงนี้แล้วแบบนี้แล้วนี่
นี่ฮะคือบอนไซคืออย่างนี้ ก็ผมเองต้องไปทำบ้างแล้วผมรู้แล้ว
ใช่ไหมเท่าที่อาตมาดูเนี่ย กุฏิ1 2 3 4ต้นนี้น่าจะ เก่ากว่ากุฏิมั้งเพราะกุฏิยังรื้อไปบ้างรื้อหมดเว้นไว้แต่หลังนี้หลังเดียว
ครับ
และหลังนี้ไม่รื้อเลย
ที่มาแล้วมองเห็นนี่ไม่ธรรมดานะฮะ มันไม่เหมือนอย่างนั้นนะฮะไม่เหมือนอย่างนั้นปลูก
ใช่ใช่ใช่
ในกระถางธรรมดานะฮะนะฮะดูใช่ไหมครับอาจารย์ครับเนี่ยถ้าอย่างนี้
ใช่ใช่ไหม
ปลูกในกระถางธรรมดาธรรมดาไม
ไม่อัศจรรย์
่มีไหสวม พูดง่ายๆอันนี้เห็นทั่วไป
เห็นทั่วไป
แต่นู่น ไม่ธรรมดาครับ
ซุ้มสิริวัฒนภักดีก็อยู่ที่หน้ากุฏิต่อ34เอ๊ะต้นปาล์มไหก็อยู่หน้ากุฏิต่อ34เป็นเวลานานแล้วเหมือนกันเอ๊ะแล้วเจ้าสัวเจริญนำมาถวายหรือเปล่าปริศนาทำอะไรหรือเปล่าครับสนับสนุนโดยอาหารเสริมปาฮาแอมป๋าแหงมทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยโทร 0873237348 อย่าลืมกด Subscribe ติดตามเพจ Facebook ข่าวป๋าแหงมทุกวัน YouTube ป๋าแหงมครับเจ้านาย